ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimithetarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะ ก็เป็นดวงรายเดือนนะคะ ของชาวราศีสิงห์ค่ะ ประจำเดือนธันวาคมนะคะ ชาวราศีสิงห์อะค่ะ เราก็ได้แบ่งนะคะ เป็นแบบตะวันตกค่ะ สามารถเลือกดูได้ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ รายละเอียดคลิปนะคะ ก็จะเป็นการเรียนการงานการเงิน แล้วก็คำแนะนำต่างๆ ในการใช้ชีวิตในช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนธันวาคมอะค่ะ ชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่การเรียนกันเลยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าตอนนี้คนที่กำลังเรียนนะคะกำลังพบเจอกับอะไรอยู่ค่ะ การเรียนของชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้ค่ะดูเหมือนกับว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะคะ แล้วก็ดูเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นนะคะ บางคนอาจจะไม่ชอบนะคะ แล้วก็เบื่อด้วยซ้ำอะค่ะ แต่ว่าข้อดีนะคะก็คือเหมือนกับว่าสิ่งที่เป็นอยู่มันกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆอะค่ะ คือไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางอื่น หมายถึงว่าทำอะไรก็ยังจะทำสิ่งนั้นอยู่ แต่สิ่งที่มันจะดีขึ้นนะคะ ก็คือแบบเหมือนผลงานกันกำลังจะพัฒนามากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทิศทางในการเรียนของคุณในช่วงเดือนนี้ค่ะจะเป็นยังไงบ้างค่ะการเรียนในช่วงนี้นะคะ ดูชาวราศีสิงห์อะค่ะ จะขยันมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอยากจะให้ผลการเรียนมันออกมาดีอะค่ะ อยากที่จะทำให้ครอบครัวภูมิใจอะไรแบบนี้นะคะ เหมือนคุณกำลังทำทุกอย่างอะค่ะ เพื่อครอบครัวแล้วก็คนที่คุณรักอยู่นะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างค่ะ เกี่ยวกับการเรียนของพวกคุณในช่วงนี้อะค่ะ การเรียนของคุณนะคะ เหมือนเป็นช่วงที่คุณกำลังเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ คืออยากจะให้ผลลัพธ์มันออกมาดี มาออกตามแบบตามที่คุณหวังไว้อะไรแบบนี้ค่ะ ก็ดูเหมือนผลลัพธ์ที่ดีมันกำลังเดินทางมาถึงนะคะ ยังไงก็แบบอย่าเพิ่งเครียดแล้วก็คิดมากนะคะ อย่าเพิ่งกังวลไปก่อนที่เอ่ออะไรดีๆมันกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ อยากจะให้วางใจแล้วก็ทำปัจจุบันให้มันดีที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเอ่อสิ่งดีๆมันก็จะตามมาเท่านั้นเองอะค่ะ มาดูกันค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไรบ้างเกี่ยวกับการเรียน อยากจะให้คุณเปิดใจให้กว้างนะคะ แล้วก็ ลองมองสิ่งที่มีอยู่ค่ะ จริงๆแล้วอะค่ะ คุณเป็นคนเรียนดี แล้วก็เป็นคนเก่งนะคะ ถ้าอยากจะอยากให้คุณเลิกคิดมาก เลิกกังวลไปก่อนอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วสิ่งที่คุณจะได้รับอะค่ะ ก็คือผลการเรียนที่ดีเยี่ยมนะคะ แล้วก็ ดูเหมือนกับว่าผลงานของคุณจะเป็นที่ พึงพึงพอใจของคุณในช่วงนี้นะคะ แล้วก็เป็นสิ่งที่คุณพอใจมากๆด้วยอะค่ะ อืม ก็เลยเหมือนแบบ อย่าเพิ่งคิดค่ะว่ามันจะไม่ดีนะคะ เพราะว่าคุณเป็นคนเก่งอยู่แล้วด้วยความเป็นชาวราศีสิงห์นะคะ ไพ่ก็เลยอยากจะให้วางใจในผลลัพธ์หน่อย แล้วก็แค่โฟกัสกับปัจจุบันแค่นั้นเองอะค่ะ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรน่ากังวลนะคะ มาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมไหมคะ เกี่ยวกับการเรียนหรือว่าทำยังไงให้คุณรู้สึกดีขึ้น ทำยังไงให้มันดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าเหมือนแบบ อย่าโฟกัสที่ความสำเร็จมากเกินไปอะค่ะ เหมือนกับว่า ใช้ชีวิตบ้าง enjoy กับการใช้ชีวิตบ้างอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณแบบ การที่คุณโฟกัสแค่ความสำเร็จอะค่ะ มันจะทำให้คุณสูญเสียอะไรบางอย่างนะคะ ที่คุณควรจะได้รับอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนพี่น้องสังคม หรือว่าการใช้ชีวิตอะไรแบบนี้นะคะ อยากจะให้มองคนรอบข้างด้วย เพราะว่าจริงๆพวกเขาก็แบบ สนใจคุณอยู่ อยากจะแบบพูดคุยด้วย อยากจะใช้เวลาด้วยค่ะ แต่ว่าคุณไม่ได้มีเวลาให้พวกเขาเลยนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะ จะได้ไม่เสียใจทีหลังค่ะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ดวงของคนที่ทำงานอยู่อะค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานของคนที่ทำงานอยู่ตอนนี้อะค่ะ พลังงานปัจจุบันพวกคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ เหมือนตัวคุณเองอะค่ะ อยากจะก้าวผ่านนะคะ หรือว่าก้าวข้ามสถานการณ์ที่มันเลวร้ายนะคะ สถานการณ์ที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงในด้านการงานอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนอาจจะเจอสถานการณ์ที่คุณไม่ค่อยพึงพอใจอยู่นะคะ ในช่วงนี้อะค่ะ หรือบางทีคุณแบบคาดหวังมากนะคะ ว่าการงานนี้จะนำความสำเร็จที่แบบมั่นคงมั่งคั่งมากมาสู่คุณนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นดังหวังอะค่ะ หรือว่าแบบได้นะ แต่ว่าได้ไม่ถึงเป้าหมายอะไรแบบนี้ค่ะ เลยทำให้คุณรู้สึกท้อใจ แล้วก็แบบอยากจะเดินหนีออกมาอะไรแบบนี้นะคะ เรามาดูกันค่ะว่าในช่วงเดือนนี้ค่ะ ไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการงานของคุณ การงานจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างคะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าการที่คุณผิดหวังหรือรู้สึกว่ามันไม่มั่นคงอะค่ะ จริงๆมันเป็นการลดอีโก้ในตัวคุณนะคะ เอ่อ บางทีอะค่ะ เราอาจจะโฟกัสตัวเองมากไป แล้วก็เหมือนแบบ เขาเรียกว่าอะไรคะ เหมือนเราประสบความสำเร็จบ่อยๆอะนะคะ จนรู้สึกว่าเราเจ๋ง เราดีกว่าคนอื่นอะไรแบบนี้ค่ะ เหมือนไพ่อยากจะบอกว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันแค่จะลดอีโก้ของคุณเท่านั้นเองนะคะ อยากจะให้คุณ เอ่อ ได้ยอมรับในตัวคนอื่นมากขึ้น แล้วก็ เหมือนใช้เวลากับคนอื่นมากขึ้นด้วย ก็เป็น เป็นได้เช่นกันค่ะ เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้ถ้าเกิดว่าคุณมุ่งมั่นทำแต่งาน แล้วก็แบบไม่ได้สนใจใครเลยอะค่ะ บางทีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ มันก็อยากจะสอนคุณเหมือนกันนะคะว่าแบบ แบ่งเวลาให้คนอื่นบ้าง ใช้เวลาให้กับคนอื่นบ้างอะไรแบบนี้ค่ะ แล้วชีวิตคุณมันก็จะ balance ขึ้น มันก็จะดีขึ้นนะคะ บางทีอะค่ะ ความสุขของเรามันไม่ใช่แค่ความมั่นคงหรือว่าความมั่งคั่งนะคะ มันเป็นอะไรที่แบบเป็นเรื่องของมิตรภาพหรือว่าการทำในสิ่งที่ตัวเองรัก การมอบความสุขให้ตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ อยากให้คุณลองหันมามอง เอ่อ สิ่งเหล่านี้ด้วยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรคุณบ้างค่ะ เกี่ยวกับการงานของคุณ ดูเหมือนว่าช่วงแรกๆอะค่ะ คุณก็ทำใจยอมรับไม่ได้นะคะ เหมือนยังติดกับกับมันอยู่อะค่ะ ยังแบบ ยังถอนตัวออกจากสถานการณ์ไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ว่าแบบทำไมสิ่งนี้มันถึงเกิดขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ บางคนถึงขั้นปิดตัวเองเลยหรือว่า ไม่ยอมไปเจอเพื่อนเลยก็เป็นได้นะคะ แต่ว่าสักพักหนึ่งอะค่ะ คุณจะเริ่มปรับตัวได้ แล้วก็ จะเหมือนแบบควบคุมแล้วก็ control อะไรสถานการณ์มันได้นะคะ แล้วก็บางคนอาจจะเริ่มทำใจได้ แล้วก็เริ่มรู้ว่าฉันต้องทำยังไง ต่อไปอะไรแบบนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างเกี่ยวกับการงานของพวกคุณค่ะ ดูเหมือนช่วงนี้ค่ะ บางสิ่งบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจอะค่ะ คุณก็ต้องรู้จักปล่อยวางบ้างนะคะ แล้วคุณจะชิลขึ้น สนุกขึ้น ใช้ชีวิตสนุกสนานขึ้นนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณบ้างนะคะ เกี่ยวกับการงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ หรือว่าชาวราศีสิงห์นะคะ ในช่วงนี้นะคะ เหมือนลองทำงานด้วยความสนุกสนาน แล้วก็เป็นผู้ให้ได้มากขึ้นนะคะ มันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แล้วก็การงานของคุณนะคะ มันแบบออกมาดีมากขึ้นนะคะ ลองดูนะคะ ถ้าเกิดว่าใครทำงานครีเอทีฟหรือว่าอะไรแบบนี้อยู่อะค่ะ หรือทำงานอะไรก็ได้นะคะ ทำงานด้วยความสนุกสนานมี passion นะคะ แล้วก็ เอ่อ เป็นผู้ให้นะคะ ให้ด้วยใจเอื้อเฟื้อนะคะ ไม่ใช่ให้แล้วก็หวังผลลัพธ์กลับมาค่ะ แล้วแบบการงานของคุณมันจะดีขึ้นนะคะ แล้วหัวใจของคุณมันก็จะไม่บอบช้ำค่ะ มาดูคำแนะนำในเดือนนี้กันบ้างค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณน่ะค่ะ เลิกยึดติดนะคะ เลิกยึดมั่นนะคะ ว่าแบบทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องเป็นไปตามสิ่งที่ตัวเองคิดอะไรแบบเนี้ยค่ะ คุณก็จะแบบไม่ต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดนะคะ เหมือนแบบอะไรที่มันไม่ใช่ก็ปล่อยมันไปอะค่ะ อะไรที่มันแบบถ้าทำแล้วเรามันผิดหวังอะค่ะ ก็แสดงว่ามันไม่ใช่อะค่ะ ก็ปล่อยมันไปนะคะ แล้วก็มองมุ่งหน้าไปหาสิ่งที่มันใช่ ที่มันดีกับเรา ที่เรามีความสุขแบบนี้มากกว่าค่ะ ไม่ใช่ไปพยายามยัดเยียดเพื่อว่าแบบทุกสิ่งจะต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ มันจะต้องเป็นไปตามที่คุณคิดอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าคนที่คุณเครียด คนที่คิดมากค่ะ ก็คือตัวคุณเองนะคะ ไม่ใช่คนอื่นค่ะ แล้ววันหนึ่งอะค่ะ คุณอาจจะหมดไฟไปได้เลยนะคะ ชาวราศีสิงห์ ถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมให้กับสถานการณ์นะคะมาดูกันบ้างค่ะว่าถ้าอยากจะมีความสุขในการทำงานช่วงนี้นะคะ หรือว่าอยากจะให้การงานมันดี ไพ่อยากจะบอกอะไรคะไพ่อยากจะบอกให้ยอมค่ะ ยอมคำเดียวเลยนะคะ คือตอนนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าไพ่จะแนะนำอะไรอะ ก็ดูเหมือนกับว่าคุณแบบ อืม ไม่อยากฟังแล้ว พอรู้สึกว่าก็ยังอยากจะบอสซี่ ยังอยากจะควบคุมเหมือนเดิมอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ถ้าวันหนึ่งคุณรู้สึกว่าไม่ไหวแล้วก็ยอมนะคะ แล้วก็ดูกันค่ะว่าสถานการณ์ปัจจุบันนี้ค่ะ คุณทำอะไรได้บ้าง แล้วก็ทำอะไร เอ่อ ที่จะเกิดผลดีกับตัวเองบ้าง เลือกความสุขของตัวเองเป็นอันดับหนึ่งนะคะ เลือกผลประโยชน์ของตัวเองมาก่อน เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุข คนรอบข้างก็จะมีความสุขเองค่ะ โดยที่คุณไม่ต้องพยายามนะคะ คุณไม่ต้องพยายามไปทำให้ใครมีความสุขกับความ เอ่อ สำเร็จของคุณหรอกค่ะ เพราะว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีความสุขอะค่ะ พวกเขาก็จะมีความสุขเองค่ะ แม้มันจะแบบไม่ได้สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามที่คุณหวังก็ตาม แค่คุณมีความสุข คนที่รักคุณเขาก็มีความสุขแล้วค่ะ ชาวราศีสิงห์ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การเงินของคุณเลยนะคะ มาดูกันค่ะว่าการเงินปัจจุบันของชาวราศีสิงห์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะการเงินของคุณตอนนี้ดีมากเลยนะคะ ดูจะเป็นไปตามที่คุณคาดหวังแล้วก็คิดไว้นะคะ บางคนอยากได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ ชาวราศีสิงห์ ก็ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ขยันอยู่แล้ว แล้วก็สามารถที่จะทำให้เงินมันงอกเงยได้อยู่แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ การเงินก็ดูจะเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ดียังไงก็จะดีอย่างนั้นค่ะ แล้วก็ดูคุณจะขยันมากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบอยากที่จะโฟกัสในด้านการเงิน การงานนะคะ ให้มันดีนะคะ แล้วก็นำความมั่งคั่งมาสู่ตัวเองได้มากขึ้นค่ะ เรามาดูกันนะคะว่า เอ่อ ไพ่อยากจะบอกคุณอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเงินของคุณในเดือนธันวาคมนี้ค่ะ ว่าการเงินจะเป็นไปในทิศทางไหนค่ะ เอ่อ ดูในช่วงนี้อะค่ะ การเงินของคุณจะมีเข้ามาเรื่อยๆนะคะ บางคนก็มีจากการทำงานของคุณ หรือว่าความขยันของคุณอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ว่าดูเหมือนว่าจะมีปัญหาบางอย่างนะคะ ในเรื่องการเงินนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า อืม ผิดหวังในเรื่องการเงินนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันคือเรื่องอะไรนะคะ โอเคค่ะ ก็คืออีกแล้วนะคะ ชาวราศีสิงห์ก็คือความคาดหวังของคุณนั่นเองค่ะ จริงๆเนี่ย การเงินของคุณไม่ได้มีปัญหาเลยนะคะ คือผู้หญิงคนนี้ค่ะ เป็นคนที่ เอ่อ ถ้าเกิดว่าเป็นนิยามของไพ่นะคะ ก็คือเป็นคนที่โสดสวยแล้วก็รวยมากนะคะ คือเป็นคนที่สามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องการเงินนะคะ แล้วไพ่ใบนี้ค่ะ เป็นการเงินที่แบบมีเข้ามาเรื่อยๆหลั่งไหลอะไรแบบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ก็คนเป็นคนที่เก่งมีความสามารถทำอะไรได้ด้วยตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ คือถ้าพูดถึงการเงินนะคะ ยังไงก็มีเข้ามาอยู่แล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้ลำบากอะไรนะคะ แต่ว่าสิ่งที่คุณลำบากนะคะ ก็คือหัวใจของคุณเองค่ะ ก็คือคุณอยากได้ความมั่นคงที่แบบ มั่งคั่งมากอะไรแบบนี้นะคะ มันก็เลย พอมันไม่ได้ดังหวังอะค่ะ คุณก็เลยรู้สึกว่ามัน มันเฟล มันล้มเหลวอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการเงินของคุณค่ะ ไพ่อยากจะให้ลดกำแพงของตัวเองลงมาหน่อยนะคะ ให้มองอะไรที่แบบมันเป็นความจริงมากขึ้นนะคะ อืม แล้วก็เหมือนแบบมองอะไรที่มันมีความเป็นไปได้ เอ่อ ไม่ใช่ว่าคุณฝันไม่ได้นะคะ คุณฝันได้ค่ะ แล้วก็ทำให้มันเป็นจริงได้ค่ะ แต่ว่าอยากให้ดูด้วยค่ะว่าปัจจุบันนี้ความสามารถของเราเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็ เอ่อ แม้มันจะได้ไม่เต็มร้อยอะค่ะ แต่ว่าเราได้นะคะ ไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เลย คุณไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะ นอกจากความคิดของตัวคุณเอง อยากจะให้ปลดปล่อย mindset ในด้านนั้นออกมานะคะ บางทีอะค่ะ ความคิดแบบนั้นมันอาจจะมาจากความกลัวก็ได้นะคะ คุณกลัวที่จะไม่มั่นคงอะค่ะ คุณกลัวว่าเงินมันจะไม่ ไม่เข้ามาอีกอะไรแบบนี้ค่ะ มันก็เลยทำให้คุณติดกับดักของตัวเองอะค่ะ ลองปลดปล่อยความกลัวของตัวเองมานะคะ แล้วก็ดูอะค่ะว่าจริงๆแล้วความมั่งคั่งของคุณมันมีมากแค่ไหนอะค่ะ บางทีมันมีมากกว่าแบบ เดือนก่อนๆหรือว่าอดีตที่ผ่านมาด้วยซ้ำไปนะคะ ไพ่ก็เลยอยากจะบอกว่าจริงๆแล้วอะชีวิตคุณมันกำลังดีขึ้นนะคะ มันไม่ได้เลวลงหรือว่าย่ำแย่กว่าเดิมนะคะ ไพ่ก็เลยอยากจะให้กำลังใจค่ะว่าปลดปล่อย mindset ความกลัวนั้นออกไป ละทิ้งความกลัวนะคะ ความกลัวไม่ได้ดึงดูดความมั่งคั่งค่ะ มันมีแต่จะดึงดูดความล้มเหลวนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกว่าตัวเองมั่งคั่งอะค่ะ การเงินก็จะหลั่งไหลเข้ามาเองนะคะ ให้รักเงินเหมือนที่รักตัวเองนะคะ แล้วการเงินของคุณมันจะดีขึ้นค่ะ มาดูกันค่ะว่าอยากจะแนะนำอะไรบ้างเกี่ยวกับการเงินค่ะ การทำงานเป็นทีมช่วยคุณได้นะคะ หรือว่าการปรึกษาอะไรบางอย่างกับเพื่อนร่วมงานอะไรแบบนี้ค่ะ อาจจะปรึกษาเรื่องเงินก็ได้นะคะ กับคนที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนแล้วอะค่ะ มันจะทำให้ เอ่อ คุณเห็นอะไรที่มันดีขึ้น หรือว่าการเงินของคุณมันขยับขยายได้มากขึ้นนะคะ เพราะว่าถ้าให้คุณแบบ เหมือนคิดหรือว่าเป็นไอเดียอะไรของตัวเองในช่วงนี้อะค่ะ ดูเหมือนคุณยังจะคิดไม่ออกนะคะ มันแบบ มันมืดมน มันคลุมเครืออะไรแบบนี้ค่ะ เอ่อ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าในช่วงนี้ไม่ค่อยจะได้เป็นตัวเองด้วยซ้ำไปนะคะ รู้สึกว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันควบคุมไม่ได้อะค่ะ ใจเย็นๆนะคะ ชาวราศีสิงห์ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำค่ะ มีสติค่ะ แล้วทุกอย่างมันจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี ถ้าเกิดว่าช่วงนี้อะค่ะ เครียดนะคะ ก็ปล่อยวางลงบ้าง พักก่อนนะคะ ให้ตัวเองมีความสุขก่อนนะคะ แล้วค่อย เอ่อ เหมือนสิ่งดีๆมันจะตามมาค่ะ ถ้าเกิดว่าเราทุกข์นะคะ เราก็จะดึงดูดแต่สิ่งแย่ๆ สิ่งที่มันมีความทุกข์เพิ่มขึ้นนะคะ ปล่อยวางทุกอย่างลงนะคะ แล้วก็ ทำให้ตัวเองได้หัวเราะ ทำให้ตัวเองได้ยิ้มก่อนนะคะ แล้วค่อยคิดหาไอเดียว่าจะทำอะไรต่อไป แล้วไอเดียนั้นมันจะเป็นไอเดียที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ดึงดูดความมั่งคั่งมาเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำแนะนำรายเดือนในเดือนนี้กันบ้างนะคะ ว่าไพ่อยากจะแนะนำอะไรค่ะ ไพ่อยากจะบอกนะคะว่าชาวราศีสิงห์อะค่ะ จริงๆคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมแล้วก็อุดมสมบูรณ์อยู่แล้วนะคะ ทรัพยากรคุณมีมากมาย คุณมีพร้อมอะค่ะ ถ้าถามว่าคุณลำบากไหม คุณไม่ได้ลำบากนะคะ คุณมีทุกอย่างมากด้วยซ้ำไปนะคะ แต่ว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่คะ คุณกำลังดิ้นรน คุณกำลังวิ่งไล่ล่าอะไรอยู่ก็ไม่รู้อะค่ะ อย่าทำอะไรด้วยความกลัวนะคะ กลัวที่จะไม่มั่งคั่ง กลัวจะไม่มั่นคงอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าความกลัวเนี่ยไม่ได้ดึงดูดสิ่งดีๆนะคะ ถึงคุณจะมีมันแต่มันก็ไม่ได้อยู่อยู่กับเรายาวนานนะคะ เพราะว่าคุณก็กลัว การใช้ชีวิตด้วยความกลัวค่ะ เราจะทำอะไรที่แบบเกินไปเสมอค่ะ บางทีได้มาเยอะๆ แล้วคุณก็แบบ อาจจะเผาผลาญไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบอะไรแบบนี้นะคะ อยากจะทำอะไรด้วยความแบบสบายใจ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็ทำใจให้สบายค่ะ แล้วความมั่งคั่งอะค่ะ มันจะเริ่มก่อร่างสร้างตัวไปเรื่อยๆนะคะ ทำอะไรด้วยความใจเย็นค่ะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้ ให้คิดซะว่า คุณมีความเพียบพร้อมมั่นคงอยู่แล้วอะค่ะ สิ่งที่คุณจะทำก็คือดึงดูดให้มันมากขึ้นเท่านั้นเองอะค่ะ ไม่ใช่แบบกลัวว่าจะไม่มีมันนะคะ ให้มีความหวังเข้าไว้ค่ะ อะไรที่เป็นความฝันของตัวเองก็ให้คงไว้ค่ะ เปลี่ยนแค่วิธีการ เปลี่ยนแค่ mindset นิดหน่อยเท่านั้นเองนะคะ เอาความกลัวออกไป แล้วก็เอาความมั่นคง ความมั่งคั่งเข้ามาแทนค่ะ มีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แล้วก็ มีจิตใจที่ อ่อนโยน แล้วก็โอบอ้อมกับตัวเองหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นเองค่ะ ชาวราศีสิงห์ โอเค ก็จบแล้วนะคะ สำหรับดวงรายเดือนของพวกคุณนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์จากการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนด้วยนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม mimithetarot ค่ะ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้มิมี่นะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก็คือดวงความรักของพวกคุณนะคะ ในเดือนธันวาคมค่ะ ในดวงความรักเนี่ยเราก็ได้อ่านกันแบบเจาะลึกนะคะ ทั้งคนโสด คนมีคู่ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ เดี๋ยวเร็วๆนี้คลิปก็จะปล่อยออกมานะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม mimithetarot ค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ขอให้ชาวราศีสิงห์นะคะ มีกำลังใจในการใช้ชีวิตค่ะ แล้วก็ใช้ชีวิตด้วยความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่ใช่ด้วยความกลัวค่ะ แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะ มิมี่เป็นกำลังใจให้ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ